มันก็หลายหลายได้อพี่น้อง เห็ดแห้งแล้วจ้า เห็ดเริ่มแห้งแล้วจ้ะเนาะ มาใส่ถุงมือจ้ะ ใส่ถุงมือมาเก็บบ่ถนัดไหมพี่น้อง มาเก็บบ่ถนัดจ้า ขา ก็ไปตัดแต่ง ตัดแต่งอีกเทียนึงอยู่บ้านเนาะจ้ะ ดอกน้อยๆก็ยังมาเอาเด้อจ้ะ ดอกน้อยก็เอาอัน ไปแต่เก็บ มาลุ้นรอบหน้า โอ้ยเห็นบ่พี่น้องจ้ะสวย ขนมมีดตัดก็ก็ ได้อยู่แต่ว่า โอ้ยบัง บังมือเขาเจ้าบังมืออัน บังบ่พี่น้อง เขาก็อยากได้ขามันนะมันเห็นว่าหักมือโดนพี่น้องเอ้ย ต้องเอามีดตัดเอาเลยจ้ะ อุ๊ย แห้งเด้อพี่น้องแห้งจะว่าดังกรอบๆไหม อันแห้งจะว่าดังกรอบๆเด้อพี่น้องจ้า ดอกน้อยหลายกระเบาแล้วจ้ะ เอาเอาไว้แต่เก็บห้ารุ่น แต่เก็บรอบหน้า เสียดายขามันน่ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะนั่น ปะขาใหญ่เด้อนี่ขาปักใหญ่เสียดายขาน่ะ หมุนมาแล้วโอเคนะคะเดี๋ยวเก็บตัวจ้า พ่อเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เฮ็ดชอบปอกแบบนี้นะจ้ะ จะดอกงามๆ จ้ะ เห็นบ่จ้ะ คนแม่นหมดอะจ้ะ คนที่ลึกมากจ้ะคน คนที่พูดแม่นหมดจ้ะคน เห็นบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ไม่สิไปเห็นดอกจ้ะแสงแดดเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้าเก็บมันจ้า พี่น้องเห็ดมันจะเห็ด งามคักงามแน่แต่ปุ่นปุ่น ปุ่น มีแต่ขาอวกเก็บกันนะจ้าเก็บกันจ้า